ทำอะไรกันวะพวกนั้น โก้ง
คะ
พวกนั้นทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ขายของก่อน
ขายของก่อน
พี่ขิงพี่ขิง
ครับครับครับ
ชายเมียง
เชียงใหม่
ชายเมียง
เชียงใหม่
ชายเมียง
เชียงใหม่
เชียงใหม่
ชายเมียง
ทำงานดีกว่าผมว่า
เนี่ย
จริงแล้วทำงานดีกว่า
กูเนี่ยทำงานอยู่
ทำงาน
มึงอ่ะ
โอ้ย อย่างเช่น
มาคุยกันก่อนเออมาคุยกันก่อน
รักกันซะงั้นทีนี้
เออ
อย่างนี้เพลงก็ขึ้นแล้วแหละเนี่ย ที่นี่มูโต๊ะเลยเนี่ย อืม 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 ไม่แต่งเลยดิเลื่อนผ่านเลื่อนผ่านอ่ะ
ขายของ
ขายอะไร
เอาเต็ก กุ๊ก ขายของ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบ ถ้าพูดถึงเรื่องความทนทานและความประหยัดของ Toyota ต้องตัวนี้เลยค่ะ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี เรียกได้ว่าอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของความเป็นผู้นำไปเลยค่ะ รถคันนี้นะคะมาพร้อมตัวถังสีเทาค่ะ ออปชั่นแน่นๆ ภายในเดิมทุกอย่างค่ะ ภายในจะเป็นเบาะหนังแท้สีเบจเลยนะคะ ตัดด้วยลายไม้เพื่อเพิ่มความหรู มาพร้อมกับเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี มากับระบบ Duo วี วี ที ไอ วาล์วแปรผันสองฝั่ง เป็นระบบเกียร์ออโต้ ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยค่ะ ช่วงล่างขับสบาย น็อตไม่มีขยับ และที่สำคัญนะคะ รถคันนี้ไม่เคยโดนชนค่ะ ค่ะ วิธีการสังเกตง่ายๆ ว่ารถคันนี้เคยโดนชนมาก่อนหรือไม่นะคะ ให้สังเกตดูที่ใต้ฝากระโปรงรถค่ะ ด้านในจะเป็นสีด้าน ด้านนอกจะสีเงา สีเดียวกับตัวรถเสมอนะคะ รถคันนี้นะคะไม่เคยโดนชนแน่นอน confirm ค่ะ
มันดียังไง
ทนประหยัดน้ำมัน เครื่องใหญ่ โล่งกว้าง
รับสาวได้เยอะไหม
สี่คนยังไหว
แล้วสำหรับพี่ผมคนนี้ล่ะ สาวมีเป็นโหล รับได้ไหม
ไหว ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท
ผ่อนเท่าไหร่
สี่พันเท่านั้น
สี่พัน
และอาชีพอะไรที่ออกรถได้บ้าง
ออกได้ทุกอาชีพ ติดต่อได้ที่ น้องกุ้งเบอร์ ศูนย์หกสาม แปดแป แปด หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง นี่ Facebook นี่ YouTube ไปกลับ เอากูกลับแล้ว